ผมว่าคันนี้ไม่น่าจะเกิน สามสิบห้า กิโลตอนนี้ สามสิบสอง กิโล ถ้าเกินก็สุดยอดนะครับ โอ้โห นั่งจนเบาะยุบยุบสรุปรถคันนี้น่าใช้ไหม ต้องบอกว่า เฮ้ย เฮ้ย
คลิปที่แล้วก็จะเป็นการแกะกล่องนะครับ แล้วก็ทดสอบความเร็วสูงสุด แต่ว่าผมได้ลืมเปลี่ยนเป็นเกียร์สามครับก็เลยได้แค่สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
สุดอยู่ประมาณนี้ครับ จี พี เอส อยู่ที่สามสิบนะครับ
คลิปนี้ก็เลยจะมาทดสอบกันใหม่ครับ
ตอนนี้ก็แก้ปัญหาเรื่องเบรกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนขับขี่ก็เสียงเงียบกริบเลยครับ ตอนนี้ผมจะเอาเกียร์ไว้ที่เกียร์สามไปแล้วนะครับ เราก็จะเปลี่ยนแอปตัวเลขใหญ่ๆครับ เพื่อทดสอบว่าไมล์ของ จี พี เอส นะครับในแอปมือถือกับไมล์จริงนะครับ จะอยู่ประมาณไหนนะครับ ตอนนี้ผมก็วิ่งมาประมาณสักหนึ่งกิโลนะครับ แบตออกจากบ้านมาก็ไฟเขียวเต็มร้อยเลยนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าแบตยังเหลือเกือบเต็มอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันอีกทีนะครับ ว่าเกียร์สามจะทำความเร็วได้สูงสุดได้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคราวที่แล้วได้แค่สามสิบนะครับ ผมก็ยังงงๆว่า ทำไมแรงออกตัวดีมากนะครับ แต่ความเร็วปลายมันตันแค่สามสิบนะครับ ถ้าไม่มีคนทักมาเนี่ย ผมไม่รู้ตัวเลยครับ ตอนนี้สามสิบแล้วนะครับ ไมล์ลดไปสามสิบหกครับ สามสิบเอ็ดแล้วครับ สามสิบเอ็ดนะครับ อ่า ไมล์ลดสามสิบหก จี พี เอส สามสิบเอ็ดนะครับ ก็ รู้สึกว่า อ่าทำไมยังน้อยอยู่นะครับ เมื่อกี้ผมก็บิดสุดๆ หรือว่าเส้นทางมันอาจจะสั้นไป เดี๋ยวเราไปลองข้างหน้ากันดูใหม่นะครับ ลองเส้นทางยาวๆกันเลยครับ ข้างหน้านะครับ อันนี้โล่งแล้วนะครับ ผมบิดเลยนะครับ จี พี เอส ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า ไม่ลดไปสามสิบหกนะครับ จี พี เอส สามสิบ สามเอ็ด สามเอ็ดนะครับ ตอนนี้ขับมือเดียวสบายครับ สามหกกับสามเอ็ด ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่เลยนะครับ ผมลองเปลี่ยนเป็นเกียร์สองนะครับ ก็ บิดสุดแล้วน้อยลงครับ เหลือแค่ยี่สิบเก้า เปลี่ยนเป็นเกียร์หนึ่ง ลงไปเหลือแค่ ยี่สิบสี่นะครับ ตอนที่บิดสุด ยี่สิบสามนะครับ เอ ผมว่า น่าจะตันอยู่ที่แค่นี้แล้วครับ เดี๋ยวลองข้างหน้ากันดูใหม่นะครับ เกียร์สามนะครับ เกียร์สาม ตอนนี้ทางยาวๆนะครับ ผมจะบิดค้างไว้สุดๆยาวๆเลยนะครับตอนนี้บิดค้างสุดๆนะครับ หน้าหลังไม่มีรถว่างๆครับ ไมล์รถอยู่สูงสุดอยู่ที่สามสิบหกนะครับ ไมล์ จี พี เอส ก็ยังคง ประมาณสามสิบเอ็ดอยู่นะครับ ตอนนี้บิดค้างยาวๆแล้วนะครับ บิดค้างยาวๆไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น สั่นแค่สามสิบเอ็ดนะครับ สั่นแค่นี้นะครับ สั่นแค่นี้นะครับ สรุปได้สามสิบเอ็ดนะครับไม่น่ามากไปกว่านี้แล้วครับ ผมก็งงเหมือนกันนะครับ ลมยางก็ไม่ได้อ่อนนะครับ ล้อหลังผมก็สูบมาสามสิบเอ็ด ล้อหน้ายี่สิบเก้านะครับ ก็ไม่ได้อ่อนนะครับ น่าจะ วิ่งได้แค่นี้แหละครับน่าจะสุดจริงๆแล้วครับ ก็ต่อไปเราไปทดสอบระยะทางนะครับว่าจะวิ่งได้ไกลสุดประมาณไหนนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นแบตสิบสองแอมป์นะครับส่วนใหญ่ที่ผมทดสอบทั้งคันที่แล้วนะครับ ทั้งแบตตะกั่วแล้วก็แบตลิเธียมนะครับก็จะทำระยะทางได้อยู่ราวๆสักสามสิบนิดๆครับสามสิบถึงสามสิบห้ากิโลนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่การขับขี่เลยครับ ถ้าขี่เร็วก็จะน้อยลงนะครับ ตอนแรกก็มีหลายคนบอกนะครับ ว่าได้สามสี่ สามห้า สามเจ็ด สามแปดนะครับ ผมก็ แอบมีความหวัง นะครับน่าจะได้ประมาณนั้น เพราะว่า เราดันลืมเปลี่ยนเกียร์นะครับ เอาไว้ที่แค่เกียร์สอง แต่พอมาทดสอบวันนี้รู้สึกผิดหวังเล็กน้อยครับ แต่ก็ถือว่าคันนี้นะครับ แรงต้นทำได้ดีกว่าคันสีขาวครับ การออกตัวนะครับ ทำได้ดีกว่าการขึ้นทางชันทำได้ดีกว่าครับ รู้สึกว่ามอเตอร์ ตอบสนองได้ไวกว่านะครับ ก็ถือว่าแลกกันแล้วกันครับ ได้ต้น แต่ปลายอาจจะน้อยกว่าหน่อยหนึ่ง เรียกว่านิดเดียวนะครับ เพราะว่าคันสีขาว ได้สามสิบสองคันนี้ได้สามสิบเอ็ด จี พี เอส นะครับ ผมก็ถือว่าแค่หนึ่งกิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่ได้มีความแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าได้ต้นมาดีกว่าแบบเห็นผลพอสมควรครับ ก็ถือว่าโอเคครับแต่ละคันก็มีข้อดีข้อเสีย แตกต่างกันไปเล็กน้อยครับเพราะว่ามอเตอร์ก็ใช้คนละตัวกันครับ ขึ้นสะพานครับ ขึ้นที่เกียร์สามนะครับ สำหรับรถจักรยานไฟฟ้านะครับ ก็เคยบอกไปแล้วครั้งนึงครับ เกี่ยวกับเรื่องของเกียร์ ไม่ว่าจะเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามนะครับ มันจะไม่เหมือนรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ไม่ใช่ว่า เกียร์หนึ่งจะขึ้นสะพานได้ดีกว่าเกียร์สอง เกียร์สามจะ ขึ้นสะพานได้แย่กว่านะครับ อันนั้นมันเป็นเรื่องของเฟืองทดครับ จักรยานไฟฟ้าไม่มีเฟืองครับก็ ไม่ได้เกี่ยวกันนะครับ แค่ ใช้หลักการเกียร์หนึ่ง อาจจะจ่ายโวลต์จ่ายกระแสต่ำกว่าเกียร์สองเกียร์สามนะครับ ก็เลยทำให้วิ่งช้ากว่าเท่านั้นครับ เราก็ ไม่ได้จำเป็นจะต้อง วิ่งที่เกียร์หนึ่งเปลี่ยนมาเกียร์สองพอเร็วหน่อยก็เปลี่ยนเป็นเกียร์สาม ก็ อันนั้นไม่ไม่ได้มีผลอะไรครับ อย่างผมจะ เดินทางที่ความเร็วสูงหน่อยประมาณสักสามสิบผมก็ตั้งเกียร์สามจากบ้านมาเลยครับจบเลยใช้เกียร์เดียวไปตลอดระยะทางเลยนะครับ อันนี้ก็ บอกบอกไว้ครับเผื่อบางคนเพิ่งจะเข้ามาดูคลิปนะครับ ก็ยังสงสัยเรื่องของเกียร์อยู่นะครับวันนี้สงสัยจะต้องวิ่งยาวๆแบบไม่พักนะครับ อัดยาวๆเลยครับ คันนี้ถือว่าการเข้าโค้งใช้ได้นะครับ มีความนิ่งดีครับ นี่นะครับเข้าโค้งที่ความเร็วประมาณยี่สิบกว่าสบายๆครับ อันนี้นะครับถ้าเอาไปโมนะครับ เปลี่ยนมอเตอร์เปลี่ยนแบตเปลี่ยนกล่องนะครับเอาไปวิ่งสัก ห้าสิบหกสิบ เรื่องของ ช่วงล่างผมว่าหายห่วงเลยครับ เกาะได้ใช้ได้ครับใช้ได้เลย ไม่เหมือนคัน วี หนึ่ง นะครับ ถ้าสักห้าสิบผมว่ามัน แกว่งเยอะครับ เริ่มจะไม่เกาะเหมือนคันนี้นะครับ วันนี้ดีครับรถค่อนข้างจะน้อยนะครับ ไฟเลี้ยวก็ยังดังอยู่นะครับ แต่ก็โอเคครับเบาลงเยอะ ก็ดีเหมือนกันครับเวลา เลี้ยวจะได้เตือนด้วยครับ ก็ถ่ายคลิปไปผมก็จะพยายามพูดไปนะครับอะไรที่มันพอจะมีสาระนะครับ ก็จะเอามาฝากกันครับเฮ้นี้ไปได้หรือเปล่าเนาะ ทำถนน กันเนาะ ต้องบอกไว้อีกอย่างหนึ่งนะครับการที่เราขี่จักรยานไฟฟ้าเนี่ย คนส่วนใหญ่นะครับเขาจะมองว่าเราเหมือนจักรยานครับ ไม่ได้มองว่าเราเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ ด้วยรูปทรงนะครับคล้ายๆจักรยานคนก็เลยมองก้ำกึ่งว่า เป็นจักรยาน ไม่น่าจะขี่เร็ว ทั้งๆที่เราขี่มาเร็ว เราอยู่แต่ไกลเลยนะครับ พอมาถึงใกล้ๆเขาก็ตัดหน้า นะครับเขาคิดว่าเราคงมาไม่เร็วหรอก นะครับอันนี้ก็ เป็นเรื่องที่ควรจะต้องระวังนิดนึงนะครับ ถ้ารู้สึกว่า กำลังจะโดนรถตัดหน้านะครับก็ ควรชะลอชะลอเลยครับ ไม่ควรเสี่ยงผ่านไปนะครับ แต่ยังไงก็ต้องดูอาการรถด้วยนะครับว่า เขาออกเขาจะออกหรือเขาจะไม่ออกนะครับ แล้วก็เรื่องความเงียบของจักรยานไฟฟ้าเนี่ยครับเวลาที่เราไปขี่ตามหลังใครจะแซงใครนะครับ หรือบางคนจอดอยู่นะครับกำลังจะเลี้ยวตัดหน้าเรา เขาก็ เดี๋ยวขอดูรถก่อนนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่รู้ครับเขาจะไม่ได้ยินเสียง บางคนนะครับ กำลังจะตัดหน้าผมแล้วนะครับ โอ้ยมาเร็วมาก ผมก็เห็นอยู่ว่ากำลังจะตัดหน้าปรากฏว่าเขา ไม่หันมามองเลยครับ เพราะว่าเขาอาศัยความเคยชินเขาใช้หูฟังว่าไม่มีรถมาข้างหลัง เขาก็ตัดหน้าเลยครับ แต่ผมรู้อยู่แล้วผมก็เบรกรอไว้อยู่แล้วนะครับเขาหันมาเขาก็ตกใจครับว่าทำไมเรามา เงียบๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ควรจะระวัง นิดนึงนะครับ เพราะว่าเราขี่จักรยานไฟฟ้าเราอยู่ในฐานะ จักรยานมากกว่าอยู่ในฐานะมอเตอร์ไซค์นะครับ สำหรับสายตาคนอื่นนะครับ ส่วนข้อเสียของคันนี้นะครับเท่าที่เจอก็จะเป็นเรื่องของเบรกครับ เบรกหน้าเบรกไม่ค่อยอยู่นะครับ ผมลองแก้ปัญหาดูแล้วนะครับไม่หายนะครับดูแล้วสาเหตุมาจากผ้าเบรกสึกไม่เท่ากันนะครับ ก็คือมีอยู่ทางเดียวเลยครับเบรกไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผ้าเบรกมันจะสึกเท่าๆกันนะครับ มันก็จะจับการเบรกได้ดีขึ้นครับ เพราะว่าวิธีอื่นผมแก้แล้วนะครับยังไงก็ไม่หายครับแต่ว่าคันสีขาว วี หนึ่ง เบรกดีมากครับ เบรกอยู่ ล้อตายเลยครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเบรกดีมาก ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ อันนี้ผมก็คงต้องใช้ไปเรื่อยๆครับ เบรกไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะให้เบรกดีขึ้นไวๆก็เปลี่ยนผ้าเบรกครับ อาจจะต้องลองซื้อผ้าเบรกที่มันโอเคโอเคหน่อยมาใส่แทนดูนะครับ ผมว่าน่าจะหาย ไม่ก็เปลี่ยนล้อใส่ดิสเบรกไปเลยนะครับ ที่บ้านก็บอกว่าอย่าไปขี่ที่เปลี่ยวๆนะ อันตรายครับ ตอนนี้ผมก็เคยมาอยู่นะครับ ตอนขับรถมาก็รู้สึกว่ามันเปลี่ยวๆว่าแล้วก็กลับดีกว่าครับ
Is it too much to ask? Is it too much to wonder? I'll be, I'll be here waiting.
คราวที่แล้วไหม
I'll be here waiting, waiting. Tell me that you're ready to go. Tell me that you're ready to go. I'll be, I'll be here waiting. I'll be here waiting, waiting.
ตอนนี้วิ่งมา ยี่สิบสี่ กิโลนะครับ แบตก็มีอาการลดลงไป สองขีดแล้วนะครับ ตอนนี้วิ่งมาต่อเนื่อง ยี่สิบแปด กิโลแล้วนะครับ แรงก็ ยังโอเคอยู่ครับ ที่ไมล์รถก็ยังสามารถบิดได้ถึงประมาณ สามสิบสี่ อยู่นะครับ กระจกข้างที่แถมมานะครับ มันคอยจะตกลงอยู่เรื่อย มันก็ไม่มีน็อตให้ขันให้แน่นเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวอาจจะต้อง เปลี่ยนใหม่ครับ เพราะว่ากระจกข้างนี่ สำหรับผมนี่สำคัญมากๆครับ เอาไว้ดูเวลารถหลังจะแซงหรือจะจี้ตูดนะครับ เราจะได้ระวังถูกด้วยครับ เดี๋ยวอาจจะต้องไปหาวิธียึดให้มันแน่นๆนะครับเผื่อจะได้ไม่ต้องซื้อใหม่ครับ เพราะรูปทรงมันก็โอเคอยู่ ตอนนี้จะสามสิบโลแล้วครับ เบรกหน้านี่ตอนนี้ไหลๆเลยครับไหลๆ เพราะว่าผมได้ดูร่องรอยการเบรกนะครับ เบรกมันกินเป็นบางจุดครับ มันก็เลยทำให้เบรกไม่อยู่เพราะว่า ถ้าเบรก เฮ้ย โอ้ย ตกใจหมดเลย แซงมาได้ไง แต่ดีเขายังไวครับ เออขับบนท้องถนนนี่ ไม่รู้จะต้องเจออะไรบ้างนะครับ เสี่ยงครับเสี่ยง อยู่บ้านเฉยๆดีกว่าไม่เสี่ยง
ไม่เสี่ยงแต่ก็ ไม่มัน เออผมลืมไปเลยครับมีท่านหนึ่งบอกว่าไมล์รถ ตั้งได้นะครับตั้งได้ แต่ว่าคราวนี้ผมก็กะว่าจะยังไม่ตั้งเพราะว่าอยากจะลองดูว่า ความเร็วสูงสุดที่เกียร์สามมันจะ แตกต่างกับ จี พี เอส ประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปบ้านผมจะลองตั้งดูนะครับตอนนี้วิ่งมาสามสิบกิโลแล้วครับ แบตเหลือขีดสุดท้ายแล้วนะครับก็คือขีดแดงๆครับตอนที่ผมบิดสุด เหลือขีดหนึ่งบ้างสองขีดบ้างนะครับ ตอนนี้แบตใกล้จะหมดเต็มทีแล้วครับ ถือว่าเป็นระยะที่เหมาะสมนะครับสำหรับแบตสี่สิบแปดโวลต์สิบสองแอมป์ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ราวๆนี้ครับ นี่ถ้ามีรถจะตัดหน้านะครับเราเบรกไว้ก่อนเลยครับเพราะว่า จักรยานไฟฟ้าครับเขามองเราว่าเป็นเหมือนจักรยานบางทีเราเสี่ยงพุ่งเข้าไปเขาดันตัดหน้าเฉยเลย นะครับ เพราะว่าเขาคิดว่าเราความเร็วต่ำทั้งที่เรามาประมาณสามสิบ ฉะนั้นก็เบรกได้เบรกครับปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ยังไงก็ต้องดูอาการรถเอาครับคนที่ไม่เคยขี่มอเตอร์ไซค์นะครับขี่จักรยานไฟฟ้าก็ต้อง ระวังให้มากๆเลยนะครับเพราะว่า ใช้ทักษะพอสมควรนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อจักรยานไฟฟ้ามาปุ๊บ ขี่ออกถนนเลย ขี่ออกชุมชนที่ มีรถวิ่งเยอะๆเลย ก็ ค่อนข้างจะอันตรายเหมือนกันนะครับ สามสิบกิโลแล้ว ไม่รู้ว่า จะไปได้อีกสักกี่กิโลนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในละแวกบ้านแล้ว ถือว่าเป็นระยะปลอดภัยแล้วครับ ถึงแบตหมดก็ ยังสามารถปั่นได้ครับ เริ่มอาการตอบสนองช้าลง ผมจะใช้เกียร์สามอย่างเดียวเลยนะครับตลอดเส้นทางเลยครับ ตอนนี้ ที่ไมล์รถบิดได้ประมาณสามสิบสองนะครับ ผมคิดว่า เดิมๆที่เขาให้มาน่าจะ ไมล์จะอ่อนประมาณนี้ เดิมๆที่มากับรถนะครับ ไมล์น่าจะอ่อนใกล้เคียงกัน โอกาสที่เขาจะตั้งมา เป๊ะๆเลยเท่ากับ จี พี เอส ผมว่ามีน้อยนะครับ หรือว่าถ้าใครใช้ วี สาม อยู่นะครับมีอะไร แนะนำนะครับ แนะนำผมได้เลยนะครับ ยินดีครับ ไปเรื่อยเปื่อยไม่มีจุดหมาย ไม่รู้จะไปไหนต่อแล้วครับขี่ไปเรื่อยๆตอนนี้สามสิบเอ็ดใกล้สามสิบสองโลแล้วครับ ไปทางนี้แล้วกัน โอ้ยโอ้ย แรงออกตัวยังโอเคอยู่นะครับ ยังมีตอบสนองได้ดี ดีกว่าคันขาวครับ ดีกว่า วี หนึ่ง แดดออกแล้ว โอเค ไม่เจอฝนแล้วครับ นี่เราวิ่งมากี่ชั่วโมงแล้วนะ สองชั่วโมงแล้วครับ จอดบ้างเปลี่ยนแบตบ้าง ช่วงระยะแป๊บๆนะครับ ขี่มาจะสองชั่วโมง สามสิบกว่าโลแล้วครับ โอ้ย เมื่อยไหม ไม่เมื่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ เมื่อยก้นอยู่เหมือนกัน อ่ะ โอ้โห นั่งจน เบาะรู้สึกมันยุบๆนะครับ ก็ผมว่าคันนี้นะ กับ วี หนึ่ง ถ้าหุ้มเบาะได้ก็หุ้มให้หนาๆนุ่มๆดีกว่าครับ จะได้ขี่ระยะทางไกลๆได้ดี แต่ถ้าใกล้ๆไม่เป็นปัญหาแน่นอนครับ วิ่งยาวๆหลายสิบโล รู้สึกว่ามัน เมื่อยเหมือนกันครับ บุ๋ม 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 ไอ้จิ๋ว ขี่สบายกว่าครับ เบาะนุ่มกว่า หนากว่า ใหญ่กว่าด้วย ใหญ่กว่านิดนึง ตอนนี้ สามสิบสองกิโลแล้วนะครับ ใช้ได้นะ แบตตัวนี้ อาจจะด้วยมอเตอร์ที่แรงบิดดีก็ได้ครับ มา สามสิบสองโลแล้ว อัตราเร่งยังถือว่าดีอยู่ แบตก็เหลือประมาณ สามขีดตอนจอด ตอนบิดก็เหลือขีดเดียวบ้าง สองขีดบ้างนะครับ สองโลแล้ว ผมว่าคันนี้ไม่น่าจะเกิน สามสิบห้ากิโล ถ้าเกินก็ สุดยอดนะครับ เพราะว่าผมขี่ประมาณ ยี่สิบกว่า ยี่สิบปลายๆ แล้วก็ สามสิบ บ้างนะครับ ค่อนข้างใช้ความเร็วพอสมควรด้วย แล้วก็ในช่วงต้นคลิปก็มีการ บิดประมาณ สามสิบเอ็ด ก็ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่จะกินแบต มากที่สุดนะครับ ตอนนี้อัตราเร่งก็ โอเคอยู่ครับ บิดขึ้นเรื่อยๆครับ ไม่ถือว่าบิดแล้วไม่มานะครับ โอ้ วนอีกสักรอบนึง น่าจะได้สัก สามห้าโลอ่ะ ถ้าสามห้าโลก็ ก็เก่งแล้วครับ สำหรับแบตตะกั่ว เบรก ใช้เบรกหลังช่วยนะครับ ตอนนี้เบรกหน้านี่ นุ่มนิ่มมาก เบรกหน้านุ่มนิ่มเราอย่าไปตั้งให้มันฝืดๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันฝืดปุ๊บ เบรกมันจะจับกับดุมล้อตลอดเวลา ทำให้ร้อนมากๆครับ เบรกไหม้หรือเบรกแตกได้เลยนะครับก็ให้มันหลวมๆอย่างนี้ไปก่อนครับเบรกไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะสึกเท่ากันนะครับเพราะตอนนี้ผ้าเบรกกินเป็นบางจุดครับมันยังไม่สม่ำเสมอนะครับจนกว่าจุดที่มันกินนะครับมันจะสึกลงไปเสมอเท่ากับจุดที่ยังไม่กินนะครับมันถึงจะได้หน้าสัมผัสแบบเต็มๆแล้วก็เบรกอยู่ๆง่ายๆเลยครับ จริงๆผมคิดว่าคันนี้น่าจะสามสิบสองกิโลก็เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้มาถึงสามสิบสามโลแล้วมันไม่ธรรมดานะครับ สำหรับแบตใหม่ๆนะครับถ้าแบตเก่าๆก็จะคาดหวังตัวเลขสามได้ยากนะครับสรุปรถคันนี้น่าใช้ไหมต้องบอกว่าน่าใช้ครับ มีปัญหาก็เรื่องเบรก ก็ไม่เท่าไหร่นะครับใช้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็คงโอเคขึ้นส่วนเรื่องปัญหาต่างๆนะครับผมว่าไม่ค่อยมีอะไรนะครับมันก็อาจจะมีปัญหาเฉพาะเรื่องที่ตอนส่งมาแล้วอุปกรณ์จะครบหรือเปล่าสภาพจะสมบูรณ์ไหมตรงนู้นแตกตรงนี้ถลอกอะไรหรือเปล่าอยู่แค่นั้นครับก็อาจจะไม่เป็นปัญหานะครับเพราะว่าทางร้านเขาก็ รับเคลมนะครับแต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าบริการหลังการขายเขาเป็นยังไงนะครับก็ลองดูรีวิวประกอบเอานะครับ ผมไม่ได้ฟันธงว่าคันนี้ ดีเลิศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ต้องบอกว่า อยู่ที่ วิจารณญาณของคนที่จะซื้อด้วยนะครับ เข้าไปเปิดดูรีวิวดูด้วยนะครับ ว่า feedback เป็นยังไงนะครับ ส่วนตัวผมได้คันนี้มาถือว่า โอเคครับถือว่า ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ มีปัญหาบ้างนิดหน่อยก็พอรับได้ครับ คือจะหวังเต็มร้อย ยากนะครับสำหรับจักรยานไฟฟ้า จากจีนนะครับผมให้เกือบจะทุกเจ้าเลย จะเอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีหรอกครับ มาจากจีนนะครับมาจากเป็นร้อยๆโรงงาน มันก็ต้องมีการถลอกจากการขนส่งบ้างนะครับจากการประกอบบ้าง เป็นเรื่องธรรมดาครับ ไม่ได้คุณภาพยุโรป อเมริกานะครับ ละสองสามหมื่นถ้าอย่างนั้นนะ ผมอาจจะ ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ เขา คิว ซี มาดีครับเป๊ะๆเลย โอ้ยหมาเต็มเลย ตอนนี้แบตเหลือขีดเดียวแล้วครับหมาเพียบเลย แบตแดงนะครับเห็นไหมครับแดง เหลือขีดเดียวเลย สุดๆแล้ว โอ้โห สามสิบสี่โลกว่าแล้วครับ เกินสามสิบห้าโล ใช้ได้เลย ตอนนี้ที่ไมล์รถ บิดสุดอยู่ประมาณสามสิบครับ ตอนนี้แบตเหลือขีดเดียว จี พี เอส บิดสุดๆเหลือประมาณยี่สิบห้าแล้วครับ ไม่มากไปกว่านี้แล้วนะครับตอนนี้บิดค้างสุดๆแล้วนะครับได้แค่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกบ้างนะครับ สามสิบห้าโลแล้วครับ มาถึงได้อย่างไร ไม่อยากเชื่อ สามสิบห้าโล ไม่รู้ว่าจะหมดตอนไหน เออตอนนี้มีอาการแล้วครับ เริ่มบิดไม่ออกแล้วนะครับ ไม่ค่อยจะตอบสนองสักเท่าไหร่นะครับ สุดแล้วครับ ได้แค่สิบห้า สิบหก สุดแล้วไม่ต้องปั่นครับผมก็ ขี้เกียจปั่นนะครับ พูดตรงๆว่ามีที่ปั่นก็ ไม่อยากใช้ครับ จะปั่นเอาสนุกก็ไม่สนุกเหมือนจักรยานนะครับมันหนัก มีสุด ไม่ออกแล้ว ไม่ถึงสิบแล้วครับ
สำหรับการทดสอบระยะทางในครั้งนี้นะครับก็ได้ สามสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับถือว่าทำระยะทางได้ค่อนข้างจะไกลมากๆเลยนะครับส่วนความเร็วสูงสุดทำได้ สามสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ในความรู้สึกผมไม่น่าจะถึงนะครับน่าจะอยู่ราวๆประมาณสัก สามสิบเอ็ด ครับเพราะว่าจาก จี พี เอส ในแอปมือถือนะครับก็อยู่ประมาณ สามสิบเอ็ด ซะส่วนใหญ่เลยนะครับส่วน สามสิบสี่ นี่อาจจะมีหลุดมาบ้างนะครับเพราะว่าตอนขับก็ไม่ได้รู้สึกว่าเร็วถึง สามสิบสี่ เลยนะครับส่วนเวลาที่วิ่งไปนะครับก็ประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆนะครับก็มีพักบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับคลิปหน้าถ้ามีการทดสอบอื่นๆก็จะนำมาฝากกันใหม่นะครับสวัสดีครับ